เออเดี๋ยวเราสิให้ตัวเดียวโดดๆนี่ละเอ้าหมอนั่นมาเลยนะเดี๋ยวเฝ้าไปมาพี่ก่อนนี่เดี๋ยวเฝ้าไปนั่งคุยกันก่อน
โอ้ยเอารถเอารถ
<laughs> เอาโลดตัวนั้นมา <laughs> เอาเอาเอาครับอ่ะ เอฟ ซี ครับพอดีพ่อหมู่พวกเพิ่นมาบ้านพ่อหินเพิ่นว่าผ่านมาทางนี้แวะมาเล่นน้ำพ่อหินเอ้อไปอ่ะเอาโลดเพิ่นว่าอ่ะเอาน้ำเคลื่อนดิเอาคักๆเลยบ่เออเดี๋ยวเราสิให้ตัวเดียวโดดๆนี่ละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ทั้งเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทั้ง YouTube นะครับครับอ่ามื้อนี้นะครับก็เดินทางมาที่บ้านพ่อหินนะครับนี่ครับมาถึงแล้วนะครับ บ้านพ่อหินมีพญานาคอยู่ด้านหน้านี่เนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาพ่อหินกันเลยนะครับพ่อหินเรานั่งอยู่อ่าพ่อหินนี่ส่วนมากแล้วก็ถ้าฝันนี่จะได้ตัวเดียวนะครับ แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าพ่อฝันคือหยังเนาะแต่ว่าส่วนตัวเลขสูตรนี่พ่อหินทำทุกงวดนะครับ เดี๋ยวเขาบ่ได้มาตามหลายงวดนะครับ น่าจะตั้งแต่หลังหลังเข้าพรรษามาเดือนเนาะบ่บ่ได้ตามเลยบ่ได้ตามเลขสูตรหรือว่าความฝันของพ่อหินเลย แต่ก่อนนี่ก็มาตามอยู่เป็นประจำเนาะอ่ะมาฮอดแล้วนะครับ ครับพ่อสวัสดีครับพ่อหินครับ สวัสดีครับอ่ะผมขออนุญาตตั้งกล้องนี้ก่อนเด้ออ่ะตัวเลขเดี๋ยวนี้ได้ฝันแน่บ่
โอ้ยบ่ทันได้ฝันแล้วมื้อนี้
บ่ฝันจักอย่างงวดก่อนๆได้ฝันบ่ที่ผมบ่ได้มาตาม
ได้ฝันอยู่เด้
สามสี่ งวดน่ะ
ได้ฝันอยู่ได้ฝันว่ามันว่าเขามาให้หกหนึ่งไง
ฮะ
เขาไม่หกหนึ่งมันบอกสองหกไง
งวดว่าหั่น
อืม
อืมบ่
ตัวนี้เขามาให้หกแปดว่ะ
อืมจักงวดแล้วฮึผมบ่ได้มาตามนี่ฮึ
อืม
ถึงความฝันถึงสูตร
สอง สองงวดแล้วสองสามงวดแล้ว
แม่นบ่สองสองถึงสามงวด
สามงวด
สองสามงวดแล้วบ่
อืม
อืมเอ้าหมอนั่นมาเลยนะเดี๋ยวเฝ้าไปมาพี่ก่อนนี่เดี๋ยวเฝ้าไปนั่งคุยกันก่อน
โอ้ยเอารถเอารถ
<laughs> เอาโลดตัวนั้นมา <laughs> เอาเอาเอาครับอ่ะ เอฟ ซี ครับพอดีพ่อหมู่พวกเพิ่นมาบ้านพ่อหินเพิ่นว่าผ่านมาทางนี้แวะมาเล่นน้ำพ่อหินเอ้อ ไปอ่ะเอาโลดเพิ่นว่าเพิ่นคือสิบ่มักเรื่องเลขเรื่องหวยปานใดเนาะ อ่ะเอาน้ำเคลื่อนดิเอาคักๆเลยบ่ เออเดี๋ยวเราสิให้ตัวเดียว โดดๆนี่ละ เดี๋ยวสิจะให้เราเน้นๆให้แต่ว่าเราว่าบ่ทันได้ฝันดิพ่อ
บ่ทันได้ฝันเลย
บ่ทันฝันงวดนี้บ่ทันฝันก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเลขสูตรของพ่อมีอยู่แล้วมีมีทุกงวดอยู่แล้วมีให้ทุกงวดอยู่แล้ว อ่าแต่ว่าแอดมินบ่ได้มาตามนี่ บ่แม่นสามงวดแล้วบ่พ่อ
สามงวดละ
เออสามงวดสามงวดผ่านมาแล้วเด้บ่ได้มาตามเพราะว่างวดงวดสุดท้ายนี่
แต่ว่ามันเข้าเด้อมันว่าหามันก็
อืม
มันหกหามันก็เข้าอยู่
ครับ
วันนี้มาสองหกนี่มันก็เข้า
อืม
บัดนี้
ครับ
มันมาแปดนี่มันมันได้เข้าแปดมัน
ครับ ถ้าถ้าเลขวิ่งนี่ ส่วนมากบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยหลุดเนาะ
ครับ
ครับเอาเดี๋ยวงวดว่าหันเลขสูตรได้เฮ็ดอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ถือบ่ล่ะพ่อ
กี่ได้ซื้อหกหนึ่งมันออกหกสอง
เอา เนี่ยมักหลุดแต้มหนึงอีหลีเด้ไอ้สูตรเนี่ย
หลุดแต้มหนึ่งนี่
มันมีตัวใดแน่เดี๋ยวผมสิเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน่ะงวดวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาน่ะ
นั่นเดียว
ตามนี้บ่
เออตามมันละหนึ่งหกนั่นสี่หกนั่น
หนึ่งหกสี่หก แปดหกสองหก
แปดหก สองหกนั่น
ห้าหกเก้าหก
เออนั่นน่ะมันออกเออมีหกหาง
มีอยู่หกหาง โอ้หนึ่งหก สองหกมันก็มีอยู่เลยคือว่าบ่ถึก
มีอยู่แต่ว่า <laughs> มันบ่ได้ซื้อตัว
โอ้บ่ได้ซื้อโอ้เสียดายบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งถ้าลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่
อืม
เพิ่นซื้อเบิดนี่ไปกลับนี่ก็ พอได้อยู่นี่ เลขหกหางเนาะเลขสูตรนี่นี่เอาพอ เดี๋ยวถือเอานี่นี่สถิติ งวดที่ผ่านมานะครับบ่ได้มาติดตามนะครับบ่ได้มาติดตามนี่เลขสูตรหกหางของพ่อหินนี่จะได้ หนึ่งหกสี่หก แปดหกสองหก ห้าหกแล้วก็เก้าหก สองหกนี่มันเข้าตัวกลับแม่นบ่พ่อ
ครับเอาตัวครับ
แต่ว่าพ่อบ่เอา
บ่เอาแล้ว
เจ้าของซื้อได้หนึ่งหกโอ้
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องอยู่น้ำดวงคือกันเนาะอยู่น้ำดวงอยู่น้ำบุญวาสนาลางคนเพิ่นก็ว่า เอ้าถ้าแม่นจริงทำไมไม่ซื้อเองจะได้รวยไปแล้วลางคนเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับผู้เฮ็ดสูตรก็บ่ฮู้ เออถ้าฮู้ว่าตัวใดมันสิออกก็คือสิทุ่มบ่แล้วล่ะแต่ว่าสูตรของพ่อนี่ก็เข้าเดินดีมาตลอดเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพี่น้องบอกไว้ก่อนเด้อมักจังค่อยเอาเนาะบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วผ่านๆเป็นเพียงแนวทางนะครับก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางแอดมินก็เดินทางมาหาให้ ถ้าบ่มักก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะมักก็จังค่อยเอาพ่อเราก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเรามีสูตรมาหาเราเราก็เฮ็ดให้โลดล่ะ เอา งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ฝันบ่ทันได้ฝันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจังใดใกล้ๆหาพ่อฝันผมสิ มาใหม่อีกรอบนึง แต่ว่าอันนี้เอาเลขสูตรฝากพี่น้องไปก่อนเพราะว่ามามื้อนี้วันที่ มื้อถ่ายทำคลิปนี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบ
ครับเหลืออีกหลายมืออยู่ อ่ะนี่ตัวไหนนะครับงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนน่ะเลขหกหางนี่ครับ
สี่แปดมีหกแปด
หกแปดอ่าเดี๋ยวผมจะเขียน
ศูนย์แปด
เอฟ ซี เขียนไปพร้อมกันเด้อ เพราะว่าถ้ารอแอดเขียนอาจจะใช้เวลา ได้เบิ่งตัวเลข ซ่า ถ้าเขียนไปพร้อมกันก็สิได้ตัวเลขเร็ว ลางคนเพิ่นใจร้อนเพิ่นว่าพูดมากลีลาเพิ่นว่าที่จริงแล้วการเฮ็ด YouTube เนี่ยครับการเฮ็ดเพจเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดเคยเฮ็ดก็จะฮู้ว่าเขามีกฎนะครับ แปดนาทีขึ้นไปเนาะจังค่อยสิได้เงินแปดนาทีถึงอ่าหรือสิบนาทีอ่าทั้งช่องแอดก็เฮ็ดแค่บ่เกินสิบ สามสิบสี่นาทีหรอกครับอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อให้มันถือกฎเขาอ่ะอธิบายหน่อยนึงเด้ออย่าอย่าว่าลีลาอีกแล้วเอา พ่อบอกตัวใดก็ว่างั้นหกแปดเนาะ
แปด
ครับอีหยังอีกครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดครับ
สามแปด
อ่าสามแปด
เจ็ดแปด
เดี๋ยวนะครับเขียนบ่ทันอ่าพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ หกแปดศูนย์แปด แล้วก็สามแปด อันไหนอีกพ่อนี่ได้สามหรอ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สี่แปด
ครับ สี่แปดครับ
สิบแปด
สิบหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
อ๋อครับอ่ะเดี๋ยว เขียนแล้วแล้ว พอท่านได้ให้เบิ่งดอกจะถาม จะถามพ่อก่อน ตัววิ่งมีบ่พ่อเนี่ย
วิ่งก็วิ่งแปดแล้ว
เนาะสังเกตเบิ่งอยู่นี่แปดมันหลายที่สุดเอาเขียนให้เลย วิ่งแปด อ่า วิ่งแปด เอาเขียนแล้วแล้วเขาจะโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเทีเดียวเด้อเบิ่งเทีเดียวจบเลยนะครับ อ่ะ วิ่งแปดตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเลยบ่เอาตัวเดียวเลยวิ่งแปดบนล่างเอาเขียนหมองนี้ให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิบ่งเดี๋ยวเพิ่นสิถามว่าบนหรือล่าง
ครับวิ่งตัวเดียว
บนล่างเด้อครับพี่น้องทั้งหมดนี่ บนล่าง แล้วก็ไปกลับน้ำแน่เด้อพี่น้อง ก็ อาจจะว่าเลขหลายตัวเนาะ เอาจังสี่พอ เอาเน้นๆจักตัว
หกแปด
หกแปด ครับอ่าวิ่ง วิ่งแปด เน้นๆเม็ดเดียวหกแปดนะครับ แต่เลขพอนี่ลังลังงวดนี่มักผิด ยังไงล่ะขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่ไหมเออ
ขึ้นแต้มแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งน่ะ
ลงแต้มหนึ่งจังซี่ไหมเอาจังซี่ถ้าพี่น้องจะไปขึ้นลงสู่ตัวนี่มันก็สิหลายหางเนาะ เอาเป็นว่าให้ขึ้นลงเฉพาะหกแปดนี่เนาะ หกแปด ก็ขึ้นเป็นหกเก้านะครับพี่น้องอันนี้ฟังได้บ่บ่ได้เขียนให้ขึ้นเป็นหกเก้านะครับ อ่ะพอแล้วแล้วถือให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิว่าโดนเขียนแล้วแล้ว อ่ะพอยกขึ้นอีกน้อยนึงครับโอ้ครับผมโอเคครับ ตั้มอีกครับ อืมครับเดี๋ยวมันบ่ได้กล้องเดี๋ยวอัน เพิ่นสิว่าถ่ายไม่เต็มเพิ่นสิว่าอีกนี่มีแค่นี้เนาะงวดวันที่หนึ่ง เดี๋ยวกล้องเครื่องเงือบงับเงือบงับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูตรพ่อหินนะครับแต่ละงวดจะให้อยู่หกหางไปกลับบนล่างเด้อพี่น้องแต่ว่าพ่อก็จะเน้นให้ จังซี่ทุกงวด งวดนี้เน้นให้หกแปดตัวเดียวนะครับแต่ ตามที่สังเกตเบื้องหลังเทียก็จะขึ้นแต้มนะครับส่วนมากจะขึ้นแต้มเด้อบ่บ่ลงแม่นบ่พ่อ ส่วนมากจะขึ้น ถ้าขึ้นก็คือเป็นหกเก้านะครับ อ่าซื้อขึ้นซื้อลงแค่หางหางนี้หางเดียวก็พอ นอกนั้นก็มักตัวใดก็ค่อยจัดเนาะ อ่ะเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเอาแคป หกแปดศูนย์แปดสามแปดเจ็ดแปด สี่แปดแล้วก็หนึ่งแปดตัววิ่งแปดตัวเดียวนะครับตัววิ่งแปดตัวเดียว วิ่งบนวิ่งล่างเด้อพี่น้องไม่ได้เขียนให้อ่ะโอเคครับพ่อ อ่ะ นี่ครับพี่น้องเป็นเลขสูตรแต่ความฝันของพ่อกับแม่นคือกันเด้ที่เคยมาตามแต่เที่ยวนี้บ่ทันได้ฝันเนาะ เที่ยวนี้บ่ทันได้ฝันงวดบางหันกับเขานี่ถ้าแม่นมาตามพี่น้องไปตัดลิ้นอันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อนี่ไม่ได้มาตามนี่เขียนไว้ให้นี่ นี่ครับงวดที่ผ่านมางวดสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่แอดไม่ได้มาตาม อ่าหกตัวของพ่อหินนี่คือหนึ่งหกสี่หกแปดหกสองหกห้าหกเก้าหก แต่มันเข้าตัวกลับเนาะพ่อเข้าเข้าหกสอง อ่ะ มี มีตัวมักพิเศษอีกบ่ นอกจากหกแปด
มันพี่สิเคยฝันได้ก่อนไหม
โอ้ให้ฝันก่อนดิอ๋อรอรอเลขฝันว่าเพื่อมันตรงกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมัด หาพ่ออีกเทื่อนึงอ่าใกล้ๆมือเนาะกะว่าพ่อฝันมือใดก็สร้างละกะว่าจักมือสองมือ หวยสิออกนี่ผมสิมาก่อน เหลืออีกหลายมือถ้าพ่อฝันนี่ก็ แม่นคือกันตามที่เคยมาตามเนาะแต่ฝันแม่นอยู่ตลอดก็เดี๋ยว จังใดก็จะมาตามให้อีกรอบนึงสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาเลขสูตรไปก่อนนะครับก็เดี๋ยว มาตามให้อีกเทื่อนึงเอาพ่อโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอีกแน่จักรอบลางคนสิว่าแคปไม่ทันเอา นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องสูตรพ่อหินบ่ได้มาตามหลายงวดนะครับ สูตรพ่อหินงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเน้นเม็ดเดียวหกแปดนะครับมีหกมีหกหางครับไปกลับบนล่างนะครับ ตัววิ่งนี่แปดตัวเดียววิ่งบนวิ่งล่าง อ่ะโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
โอเคแล้ว
ครับก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพ่อเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางนะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับเพราะว่าการนำเสนอเรื่องราวของตัวเลขแอดบอกตลอดนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ อ่า บ่ได้ บอกว่าให้ซื้อนำเนาะอ่ามักชอบจังค่อยเอาผิดถูกบ่ว่ากันนะครับก็สำหรับผู้ที่ เข้าใจเขา มารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเด้อครับเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อหินพร้อมผู้ ให้แนวทางตัวเลขนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับสุดท้ายก็ คงจะลำลากันไปก็ต้องขอบคุณพ่อหินอีกเทื่อนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ